เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2564 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดย ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และนายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้มอบน้ำดื่มสิงห์จำนวน 100 โหล ให้แก่โรงพยาบาลสนาม อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โดยมีนายศรีธรรม ราชแก้ว นายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เป็นตัวแทนรับมอบน้ำดื่มสิงห์ เพื่อให้เป็นประโยชน์ของผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนาม อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ณ สนามกีฬาแห่งที่ 2 โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี